หมู่บ้านภูน้ำเมย ชุมชนหลังเขาอันห่างไกล
Really? That happened about 10 years ago. ตั้งแต่มีศูนย์ USO ที่นี่ก็ไม่เหมือนเดิม
ห่างไกลแล้วไง ดาวดวงใหม่กำลังแจ้งกับที่นี่
เชฟมือใหม่ก็จะแจ้งเกิดเหมือนกัน
หู พอทำได้ไงอะ
ก็ YouTube สิลูก
คิดถึงลูกจังเลยอะ
แม่ ยูเวอร์ เฟซหาหมอก็ได้
ก็คนมันคิดถึงอ่ะ
แล้ววันนี้ไม่ต้องไปหาหมอเหรอ
ก็หาหมอที่ไหนก็ได้แล้ว สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ อาการเป็นไงบ้างครับ
สบายมากเลยค่ะคุณหมอ
กินยาตรงตามเวลาที่หมอบอกไหมครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมอยากมาสมัครงานครับ
เดี๋ยวกรอกใบสมัครตรงนี้นะคะ
ขอบคุณสำหรับโอกาสนะครับ ขอบคุณครับ
ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนก็ไกลขึ้น เมื่อมีบริการจาก USO ชุมชนห่างไกลในวันนี้เลยไม่เหมือนกับภาพในอดีตที่ทุกคนคิดไว้ USO ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย สำนักงานกสทช.